สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่คือช่อง Baby Monster World นะคะ แอดว่าเพื่อนๆคงรู้แล้วว่าแอดมากับข่าวอะไร เพราะเพื่อนๆส่วนใหญ่น่าจะรู้กันแล้วว่าทาง YG ได้ออกมาแถลงการอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับน้อง AHYEON หรือฮอนนี่ของพวกเรา ที่ว่าตอนนี้น้องนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพ จึงทำให้ไม่สามารถแนะนำ AHYEON ในฐานะสมาชิกของ Baby Monster ได้ และ Baby Monster จะเดบิวต์ต่อด้วยสมาชิกที่เหลืออีก หก คน ส่วน AHYEON นั้นทางค่ายจะสนับสนุนให้ AHYEON ฟื้นตัวให้เต็มที่ก่อน และจะกลับมาใหม่ในภาพลักษณ์ที่ดีค่ะ โอ้ย แอดบอกเลยนะว่าครั้งแรกที่ได้รู้คือแอดอึ้งมาก ช็อกสุด จุกอกแบบบอกไม่ถูก คือบอกเลยว่าแอดลุ้นน้องๆเบมอนทั้งเจ็ดคนมากๆ ไม่เคยเผื่อใจเลยว่าจะเดไม่ครบเจ็ดคน ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยอยู่ในหัวเลย เอาจริง ถึงขนาดที่แอดเคยไปวิ่งแก้บนมาแล้วด้วยการไปวิ่งสิบรอบสนาม พอมาได้ยินข่าวนี้ที่ confirm แล้วด้วย บอกเลยว่าช็อกสุดๆเลยนะคะย้อนกลับไปในครั้งสุดท้ายที่มีคนเจอน้อง AHYEON เดินเข้าตึก YG ก็คือวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเจอน้องอีกเลย จนตอนนี้ก็มีข่าวในวันนี้นะคะ แต่ระหว่างนั้นเบมอนก็ได้มาลงคลิปสุดท้ายที่มี AHYEON อยู่ด้วยใน เอส เอ็น เอส ของ Baby Monster ซึ่งก็คือคลิปที่ลงเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม ด้วยการทำ Challenge เต้นเพลง Dance the Night ด้วย member ที่มาครบทั้ง เจ็ด คน ซึ่งถ้าให้เปรียบเทียบความรู้สึกในการดูคลิปนี้ในตอนนั้นกับตอนนี้ อารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ที่เมย์มันช่างต่างกันโดยสิ้นเชิงซึ่งเรื่องปัญหาสุขภาพของน้อง AHYEON นี้ด้วยหรือเปล่าที่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้มีการเลื่อนวันเดบิวต์หลายครั้งก็เป็นได้นะคะ ซึ่งทุกคนทุกฝ่ายก็คงทำกันอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ อ่ะ ยังไงก็ขอให้น้อง AHYEON สู้ๆนะคะ คนเก่งของพวกเรา แล้วขอให้กลับมาไม่ว่าจะในฐานะศิลปินเดี่ยว หรือจะมาเป็น member ของวง Baby Monster เหมือนเดิม หรือจะร่วมกับวงใหม่หรืออะไรก็ได้ ยังไงก็ได้เลย ขอให้น้อง AHYEON กลับมาก็พอนะคะ เพราะจะหาเด็กที่เก่งๆแบบนี้มันหาได้ยากมากๆเลยค่ะ เด็กที่แม้จะยังไม่ได้เดบิวต์แต่ก็ทำตัวเองให้เป็นไวรัลได้ ไหนจะครบเครื่องทั้งเรื่องร้องเรื่องแรปเรื่องเต้น visual ใบหน้าที่สวย แถมพูดได้ตั้งหลายภาษา ไหนจะความ charisma นั่นอีก คนเก่งๆแบบนี้หายากมากเลยนะคะ หวังว่า AHYEON จะกลับมาเฉิดฉายใหม่อีกครั้งให้ได้นะคะ และพวกเราก็ยังจะต้องมาให้กำลังใจกับสมาชิกที่เหลืออีกหกคนกันต่อด้วย เพราะน้องๆคนที่เหลือก็คงเจ็บไม่แพ้ AHYEON แน่นอน ขนาดเรายังจุกอกขนาดนี้ แล้วเด็กๆที่เหลือจะรู้สึกอย่างไร กับความผูกพันที่มีให้กันไปแล้ว ไม่ว่าอย่างไร member อีก หก คน ทุกคนก็มี visual ที่สวยและน่ารัก มีความสามารถที่เก่งฉกาจและเจ๋งกันทุกคนเช่นกัน ยังไงพวกเรามาร่วมกันให้กำลังใจน้องๆสมาชิกอีก หก คนด้วยนะคะ มาสนับสนุนน้องๆกันต่อไปค่ะเพื่อนๆ และแอดขอส่งท้ายคลิปนี้ด้วยคลิปที่น้อง AHYEON ได้พูดกับแฟนๆชาวไทยเมื่อครั้งที่แฟนๆไปเจอน้องที่เกาหลี ไปดูความน่ารักของน้อง AHYEON พร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะเอ่อขอบคุณที่ชีอายนะคะ
어, 잘해요. <laughs> 잘해요, 잘해요.
สู้ๆ
สู้ๆ Yee, look at her. She's so pretty.
แอดหวังเหลือเกินว่าในอนาคตฮยอนนี่จะกลับมามีความสดใสและแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ รักนะคะ AHYEON ยังไงเพื่อนๆเม้นมาให้กำลังใจน้องๆเบมอนของเราทั้ง เจ็ด คนเลยนะคะ ส่งแรงใจไปให้ถึงทั้ง AHYEON และสมาชิกที่เหลืออีก หก คนด้วย เม้นมาบอกรัก และจะเป็นกำลังใจให้เสมอไม่ว่าน้องๆแต่ละคนจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ความรักของพวกเราจะติดตามน้องๆไปทุกคนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับแอดที่เสียงแจ๋นเหมือนเดิม ยังไงคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบาย